สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้สิบบนสูตรที่หกแล้วนะครับ สูตรที่หกนะครับสิบบนสูตรที่หกร้อยบวกสามคงที่ ร้อยบวกสามคงที่นะครับสิบหกพฤษภาเป็นตัวตั้งนะครับใช้หลักร้อยนะครับบวกสามคงที่เก้านะครับ เก้าบวกสาม สิบสองนะครับผมเก้าบวกสาม สิบสองให้สองเป็นเลขดับนะครับสาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปดนะครับหลักสิบเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสองครับผมสิบหกกรกฎานะครับผมสิบหกกรกฎานะครับสองบวกสามเป็นห้าให้ห้าเป็นเลขดับนะครับแปด เจ็ด สาม สอง แปด หก แปด เจ็ด สาม สอง แปด หกเลขดับเป็นเลขห้านะครับหลักสิบเป็นเลขแปดนะครับในส่วนของสิบหกกรกฎานะครับหนึ่งสิงหานะครับสองบวกสามเป็นห้าเลยนะครับให้ห้าเป็นเลขดับอีกแล้วครับผมห้า หก เก้านะครับสาม เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม เก้า หนึ่งนะครับเก้าหลักสิบนะครับผมเลขดับเป็นเลขห้านะครับในส่วนของหนึ่งสิงหานะครับสิบหกสิงหานะครับสามบวกสามเป็นหกให้หกเป็นเลขดับครับผมเก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่งนะครับเก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่งหลักสิบเป็นเลขหนึ่งเลขดับเป็นเลขหกครับผม สิบหกสิงหาผ่านไปหนึ่งกันยานะครับผมหนึ่งกันยาแปด สามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งไปเลยครับหนึ่งเป็นเลขดับนะครับเก้า เก้า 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 เจ็ดนะครับเก้า เก้า เจ็ดนะครับหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งกันยานะสิบหกกันยานะครับเก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สองเป็นเลขดับเลยครับสอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สามนะครับผมก็หลักสิบเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสองนะครับสิบหกกันยาในงวดนี้นะครับหนึ่งตุลามาเลยครับศูนย์ สามก็เป็นสามนะครับให้สามเป็นเลขดับนะครับผมแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สามนะครับผมเก้าเป็นหลักสิบนะครับเลขดับ เป็นเลขสามนะครับก็ดับอีกแล้วครับสิบหกตุลาครับผมแปด สามเป็นสิบเอ็ดเลยครับให้หนึ่งเป็นเลขดับครับผม ให้หนึ่งเป็นเลขดับสอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่งหลักสิบเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขหนึ่งครับผมดับกันไปอีกแล้วครับผมมาดูครับมาดูต่อเลยเอ่อหนึ่งพฤศจิครับผมหนึ่งพฤศจิศูนย์บวกสามก็เป็นสามให้สามเป็นดับนะครับผม ให้สามเป็นดับนะครับห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่หลักศูนย์นะครับหลักศูนย์เออเลขศูนย์เป็นหลักสิบนะครับเลขดับเป็นเลขสามนะครับเข้าอีกแล้วนะครับ สิบหกพฤศจินะครับห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดให้เจ็ดเป็นเลขดับครับผมนะครับให้เจ็ดเป็นเลขดับแล้วก็เก้า เจ็ด สอง หก หก หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก หก หนึ่งหลักสิบเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขเจ็ดครับผม นะครับมาดูนะครับเลขหลักสิบบนสูตรที่หกของงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาหกสามนะครับเก้า เจ็ด สอง หก หก หนึ่ง หกบวกสามคงที่ครับเป็นเก้าให้เก้าเป็นเลขดับในงวดนี้รู้นะครับงวดนี้ก็คือเลขหลักสิบบนสูตรที่หกนะครับสูตรที่หกเราให้เก้าเป็นเลขดับนะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปเลยครับเพื่อติดตามช่องช่องเลขดับหวยเด็ดแล้วก็ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆแบ่งปันกันมาเลยครับความรู้หรือว่าแนวทางนะครับผมก็สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมเลขเก้าเป็นเลขดับหลักสิบบนนะครับสูตรที่หกนะครับเลขเก้านะครับดับนะครับก็สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม